สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยนะครับเพิ่งกลับจากกรุงเทพมหานครนะครับ ไปฟังคำพิพากษา ที่ศาลอาญา รัชดานะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้าย มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนะครับ แต่ตอนนี้การเมืองก็คุกรุ่น ขึ้นมาแล้ว คุกรุ่นจริง ๆ นะครับ แต่นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ อะไรนะ เก่งแต่พูดอีกแล้วครับ ตอนนี้มา ก็แทนที่จะมา ดีเบตจะมาพูดถึง เกี่ยวกับนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะทำอะไร กลับมาพูดถึงว่าจะไม่ร่วมกับพรรคไหน จะไปโทษพิธีกรก็ไม่ได้นะครับ พิธีกรมันก็จอมเขี่ยบอลอยู่แล้วล่ะ มันก็เขี่ยบอลให้ แต่ละพรรคทะเลาะกันไง นี่เป็นสิ่งที่พิธีกรต้องการ แต่เขาถามมาอย่างนี้นายกอภิสิทธิ์ก็อาจจะตอบเลี่ยงๆก็ได้ แต่นี่ก็ตั้งใจแล้วก็บอกว่าจะไม่จับมือกับพรรคกล้าธรรม ซึ่งตามมารยาท ทางสังคมมารยาททางการเมืองไม่ควร พูดอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ มีดีอะไรกว่าพรรคกล้าธรรม อธิบายให้ฟังหน่อย เข้าใจไหมและถามเคยถามพรรคกล้าธรรมเขาไหมถามผู้กองธรรมนัสไหม ว่าเขาอ่ะ อยากจะจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า แล้วก็มาพนันขันต่อกันก็ได้มาผมว่าพรรคกล้าธรรมน่ะได้คะแนน ได้สสเยอะกว่าพรรคประชาธิปัตย์ เยอะ เยอะมากๆผมจะบอกให้ เพราะการพูดอย่างนี้มันไม่ดีนะครับ ไม่ควรจะพูดนะครับไอ้การเอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่นมันไม่ควรจะพูดหรอกครับ ผมบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าพรรคการเมืองทุกพรรคนะ พรรคไทยรักไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคกล้าธรรมพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาชนทุกพรรคมีทั้งคนดีคนเลวมีทั้งสสดีสสเลว มีค่าเข้ากันไปครับเราจะไปตัดสินไม่ได้หรอกครับ ว่าพรรคไหนดีพรรคไหนไม่ดี แล้วเป็นไงเขี่ยบอลแล้วทำไงพอเขี่ยบอลคราวนี้เขาพรรคประชาธิปัตย์ก็เสียหายเลย เสียหายหลายแสนเลย ขุนพลของพรรคกล้าธรรมออกมาว่ายังไง คนคนนี้ก็คือ มามีอยู่สองคน เอาโฆษกพรรคก่อน โฆษกพรรคก่อนอันนี้ไม่ใช่โฆษกพรรค เอาโฆษกพรรคก่อน โฆษกของพรรคกล้าธรรมนะ โฆษกพรรคกล้าธรรมออกมาว่าไง อ่ะแสบมากนะ อันนี้แสบมากๆเลยนะ เขาชื่ออะไรวะ เพิ่งเคยได้ยินชื่อนะ ชื่ออะไร เดี๋ยวหาก่อน เขาชื่อ อัครแสนสิริอ่ะ เพิ่งได้ยินชื่อครั้งแรกนะ อัครแสนสิริโล่วีระ เป็นโฆษกพรรคกล้าธรรม แจ้งเกิดเลย เขากล่าวถึงกรณีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประกาศบนเวที ว่าจะไม่ร่วมมือ อันนี้ไม่ต้องไปพูด ขี้เกียจอ่านนะ แล้วก็จะสรุปว่าท่าทีดังกล่าวสะท้อนแนวความคิดการเมืองที่มุ่งสร้างความแตกแยก นี่โฆษกพรรคเขาบอกว่านายกอภิสิทธิ์เนี่ยมุ่งความแตกแยก นี่เป็นยังไง <coughs> มากกว่าแสวงหาความสามัคคีเพื่อร่วมกันทำงานให้กับประเทศเดินหน้า โอ้โห นี่โชว์พาวเลยนะเว้ย ตนเชื่อว่าประชาชนยังจดจำบทเรียนทางการเมืองเป็นอย่างดี ทั้งกรณีการเรียกร้องให้เกิดการปฏิวัติ การบริหารประเทศที่นำไปสู่วิกฤตความขัดแย้งและความสูญเสียกลางเมืองหลวง รวมถึงปัญหาการจัดที่ดิน สปก. 4-01 ที่ถูกตั้งคำถามถึงการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุน ตลอดจนความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ <coughs> จากการบริหารจัดการหนี้ <coughs> และทรัพย์สินของชาติ ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าเป็นการขายทรัพย์สินของคนไทยให้ต่างชาติในราคาต่ำกว่ามูลค่า นอกจากนี้ยังมีกรณีที่ครั้งหนึ่งเคยตระบัดสัตย์ทางการเมือง เมื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เคยประกาศไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ แต่สุดท้ายมติพรรคกลับเข้าร่วม อีกทั้งยังมีข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตซื้อเสียง และกรณีสมาชิกบางรายต้องโทษจำคุก ซึ่งล้วนแต่เป็นประเด็นที่สังคมรับรู้มาตลอด โอ้โห อันนี้ก็ประธานยุทธศาสตร์นะครับ อนุดิษฐ์ นาครทรรพนะครับ ซึ่งก็ย้ายมาจากพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ไง คุณอนุดิษฐ์ก็คร่ำหวอดทางการเมืองมานานนะครับ มานานมากๆ ก็ออกมากระหน่ำ กระหน่ำ กระหน่ำแบบขานรับกับโฆษกพรรคครับ แต่เรื่องที่คุณอนุดิษฐ์พูดก็คล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นทำนองว่า การเมืองที่ดีต้องพาประเทศไปข้างหน้า ไม่ใช่พากลับไปซ้ำรอยเดิม เนี่ยก็เป็นการสอนมวยนายกอภิสิทธิ์อีกแล้วนะครับ ก่อนจะเชื่อคำพูดสวยๆบนเวทีดีเบต ลองหยุดคิดสักนิดว่าพรรคดีแต่พูด เคยทำอะไรให้กับประเทศนี้บ้าง พรรคที่เคยเรียกร้องการปฏิวัติแทนกับปัญหาในระบบรัฐสภา พรรคที่เคยเป็นรัฐบาลช่วงเหตุการณ์รุนแรงกลางเมืองหลวงมีประชาชนเสียชีวิตแต่ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง อย่างแท้จริงนะครับ พรรคที่ทำให้คำว่าปฏิรูปที่ดินกลายเป็นตราบาปเอาที่ดิน หลวงไปอยู่ในมือคนรวย พรรคที่บริหารเศรษฐกิจล้มเหลวต้องขายหนี้ขายทรัพย์สินของคนไทยให้ต่างชาติในราคาถูก พรรคที่ตบัดสัตย์ทางการเมืองพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งเมื่อถึงเวลา จริง พรรคที่มีคดีทุจริตซื้อเสียงสมาชิกบางคนติดคุก นะก็สรุปก็เขาก็โจมตีเอาเรื่องจริงมาพูดนะครับเรื่องที่ ในอดีตมาพูด แล้วก็คำถามคือพรรคแบบนี้มีสิทธิ์สอนใครเรื่องคุณธรรม ทางการเมืองจริงเหรอ โอ้โห เนี่ย เป็นการสอนมวยเลย นะ คือ นายกอภิสิทธิ์พูดนิดเดียวเท่านั้นเอง ก็เดินลุมกระหน่ำโซลาร์เซลล์เลย จริงๆนะครับผม อ่ะเมื่อกี้เจอประธานยุทธศาสตร์พรรคเราก็เจอโฆษกพรรคคราวนี้มาเจอ หัวหน้าพรรคครับผู้กองธรรมนัส
นักการเมืองเขาแปลกครับเวทีจะเข้าสู่เวทีการเมืองแล้วนะครับ ก็ชอบสร้างประเด็น สร้างความแตกแยกทางสังคมไม่ทันเคาะระฆังเลย ยังไม่ถึงวันที่จะนะครับสมัครก็ซัดกันนัวเนียแล้ว การที่คุณเปิดตัวทุกครั้งเนี่ยครับเปิดตัวไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคนั้นกับคนนั้นกับนี้ ท้ายสุดคุณก็ นะไม่รักษาคำพูดตัวเองท่านท้ายสุดต้องลาออกครั้งแล้วครั้งเล่าจากการเป็น ผู้นำของแต่ละพรรคเลย
เอาแค่นี้ก่อน เนี่ย ดูดิ อยู่เฉยๆอ่ะ มาเปิดฉากให้เขาด่า แล้วด่านะ คนที่ได้ประโยชน์นะไม่ใช่พรรคกล้าธรรมนะ พวกที่เป็นคู่แข่งอ่ะได้ประโยชน์หมดเลยอ่ะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่านายกอภิสิทธิ์ ออกมา พูดแบบนี้เพื่อต้องการอะไรครับ และการไปจำกัดว่าพรรคโน้นพรรคนี้มันเหมือนกับสมัยก่อนพรรคเทพพรรคมาร พรรคโน้นพรรคผมจะบอกให้นะว่าพรรคเทพพรรคมาร พรรคโน้นพรรคนี้พรรคนั้นไม่มีอยู่จริงครับ ในพรรคเนี่ยครับมันก็มีทั้งเทพทั้งมารปะปนกันไปแหละครับ มันไม่มีหรอกครับ นักการเมืองแต่ละพรรคสสแต่ละคน มันก็มีเทาบ้าง บางทีดำก็มีบางทีก็ขาวก็มี อย่าไปชี้หน้าด่าคนอื่น ว่าเลวเพื่อให้ตัวเองดูดีครับมันหมดสมัยแล้วนะครับ นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับตอนนี้ผมก็เหมือนกับผมเป็นกองเชียร์พรรคกล้าธรรมเลยนะ จริงๆแล้วผมเป็นนายแบกพรรคเพื่อไทยนะ จริงๆแล้ว เข้าใจป่ะแต่มันก็เนี่ยมันเห็นกรณีแบบเนี้ย นั่นแหละแล้ว มาถึงพรรคประชาชน พรรคประชาชนเขาก็ไม่เอาพรรคกล้าธรรมเหมือนกัน แต่นี้ไม่ไปพูดประเด็นนั้นนะ มาพูดประเด็นนี้ดีกว่า ที่พรรคประชาชนเขาออกมา ว่า เขาบอกว่าถ้าเขาอะ ในสมัยนั้นน่ะถ้าพรรคก้าวไกลได้บริหารประเทศสถานการณ์ชายแดนไม่มาถึงจุดนี้ ยกตัวอย่างคลิปอังเคิลไม่มีแน่นอน เฮ้ยอันนี้มึงจะพูดทำไมวะ ฮะหัวหน้าเท้ง จะพูดทำหอกอะไรวะทำไมต้องไปแซะนายกอิงเขาวะ แล้วจะมีคลิป ไอ้อะไรวะคลิปอังเคิลได้ไง ผมถามหน่อยฮุนเซนแม่งจะมาคุยกับพิธาเหรอวะ ไม่คุยหรอก ไม่คุยแล้วจะมีคลิปได้ไงอ่ะ แล้วนี่ครับเป็นวิกฤตเป็นโอกาส สิ่งที่เกิดคลิปอังเคิลขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นรู้เปล่า หัวหน้าเทง เทงหรือเทงว่าเทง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  หัวหน้าพรรคประชาชนอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นรู้เปล่า มันทำให้เราเอาดินแดนของเราคืนมาแม่งเยอะแยะมากมายเลยอะ เนินนู้นเนินนี้เนินนั้นอะที่เขมรแม่ง มารุกล้ำอะ นี่เป็นผลของคลิปอังเคิลหรือเปล่า ผมจะบอกให้ว่าการหาเสียงนะ บอกทุกพรรคนะทั้งพรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคไหนๆก็ตาม การหาเสียงนะคุณเสนอนโยบายครับ เสนอปัญหาของประเทศ ว่าปัจจุบันนี้ประเทศมันมีปัญหายังไงเศรษฐกิจตกต่ำยังไงนู่นนี่ยังไงส่งออกเป็นยังไง ความ มั่นคง เกี่ยวกับชายแดนเป็นยังไงเสนอปัญหา แล้วก็ อธิบาย ว่าถ้าคุณเป็น นายกรัฐมนตรีคุณไปร่วมรัฐบาลแล้วคุณจะทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5ให้ประชาชนตัดสินครับ ไม่ใช่ไปงัดเรื่องเก่าออกมาเมื่อสมัยนู้นสมัยนี้ออกมา ไม่ใช่ครับ และหนึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะบริหารประเทศในการจับมือกับพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลครั้งที่ผ่านมาคุณก็ไม่ทำ แล้วคุณจะมาพูดอย่างนี้ทำอะไรผมอยากให้การเมืองมันพัฒนา การเมืองมันดีขึ้น การเมืองมันสร้างสรรค์ขึ้น อย่าทำการเมืองแบบขยะอย่าทำการเมืองแบบน้ำเน่า อย่าทำการเมืองแบบดีแต่พูด กำหนดนโยบายมาเลยไอ้นโยบายขายฝันนะเลิกเถอะ ไอ้นโยบายพื้นน่ะมันไม่ต้องมีความรู้หรอกขึ้นแรงงานขั้นต่ำ ให้นู่นให้นี่สวัสดิการมันไม่ได้มีความรู้อะไร คือเราจะทำยังไงให้เศรษฐกิจดี เราจะไป ผลผลิตของเรามีเยอะอยู่แล้วข้าวผลไม้หาเหวอะไรเยอะแยะมากมายเราจะทำไงให้ได้ราคา เราจะแปรรูปยังไง ให้ภาคอุตสาหกรรมเราแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรยังไง เราจะหาตลาด <coughs> ทั่วโลกยังไงมี110 กว่าประเทศ ถ้าเกิดเรามีปัญหากับ ไอ้กัน เราจะไปขายของขายอะไรกันนี่ นโยบายแบบนี้ เป็นนโยบายแบบสร้างสรรค์เป็นนโยบายระยะสั้นระยะกลางระยะยาว มันก็ต้องสร้างสรรค์แบบนี้หรือเปล่าวะ เพราะฉะนั้นอย่าไปพูดเลยครับ อย่าไปพูดเลยว่าตัวเองจะดีนี่แม่งอีหลอบเดียวกันสรุปแล้ว ผมฟันธงพรรคประชาชนจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ เป็นฝ่ายค้านครับ <laughs> แล้วก็พรรคภูมิใจไทย จับมือกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็จับมือกับพรรคกล้าธรรมเป็นฝ่ายรัฐบาลครับ อันนี้มันแมทดีที่สุดเลยเพราะพวกนี้ค้านเก่งอะพวกนี้จ้องจับผิดเก่งอะ ทั้งประชาธิปัตย์ทั้งประชาชนเนี่ย ก็ปล่อยพวกนี้พวกนี้ชอบทำงานนะ จะทำงานผิดทำงานถูกก็ไม่รู้ ภูมิใจไทยเขาก็ทำงานนะหัวหน้าอนุทินเขาทำงานอ่ะ ผู้กองสำนักเขาทำงานอ่ะ พรรคเพื่อไทยเขาก็ทำงานอยู่แล้วจะผิดถูกไม่รู้พวกนี้คอยจับผิดผมว่าเป็นสิ่งที่ลงตัวที่สุดเลยผมจะบอกให้ก็ดีแล้วนะครับ ก็ประกาศไปเลย ว่า ตอนแรกก็ประกาศว่าเทาคราวนี้ประกาศเลยพรรคกล้าธรรม ผมก็งงๆอย่างคนของพรรคกล้าธรรมเนี่ยอย่างคุณอนุดิษฐ์เนี่ยเป็นเทาเหรอวะเป็นพวกสแกมเมอร์เหรอวะ อ่ะเป็นพวก ทำธุรกิจผิดกฎหมายเหรอวะเอ้ามันก็ต้องมีแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันก็ดีมีดีมีเลวไปใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนเลวดีก็ลากคอแม่งเข้าคุกกันหมดเลย อย่าไว้เดี๋ย ลากคอเข้าคุก พูดด่าด่าด่า เขาไม่เข้าคุกหรอกต้องลากคอเขา นะ นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการเมือง นะ ผมพูดถึงคดีของผมหน่อย ตัดสินไปแล้ว2 คดีนะครับศาลพิพากษาคดีของสมชายแสวงการ ซึ่งศาลยกครับยกฟ้องผมชนะ แต่คดีของวรงค์เดชกิจวิกรมนี่ ผมแพ้ศาลตัดสินให้ผมจำคุก8 เดือนครับ ที่สำคัญกว่านั้นคือไม่รอลงอาญา8 เดือนไม่รอลงอาญา ก็ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะไม่เป็นไรครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่าย นะ ก็ไม่เป็นไรในเมื่อเราจะมาเดินมาทางนี้แล้ว เราก็ต้องยอมรับสภาพ อะไรจะเกิดก็ให้แม่งเกิดนะครับ ยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป แต่คดีของวรงค์เดชกิจวิกรมนั้นผมก็ อุทธรณ์ครับ อุทธรณ์ เพราะทนายผมนี่ก็เก่งนะ จริงๆเก่งก็ชนะ อาชญามาคดีหนึ่งอ่ะชนะสมใจแสวงการมาคดีเนี่ยทนายกร ทนายผมขอบคุณทนายกร มากๆนะครับผม ช่วยซื้อของผมด้วยนะครับผมตอนนี้ผมทำกล่องของขวัญนะกล่องของขวัญ ในกล่องนั้นก็มีกล้วยตาก มีกล้วยอบเนย มีกล้วยเบรกแตก แล้วก็มีกล้วยกวนครับ อยู่ในกล่องของขวัญสวยงามมากๆเลย ผมขายราคา 490 บาทนะ แล้วผมแถม พระนางพญาสยามหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็หนังสือบางมาคงตันหนึ่งเล่ม สองอย่างนี้ 580 แล้วนะ คิดดูซื้อได้ราคา 490 บาท แถมไป 580 บาท โอ้โห อ่ะช่วยซื้อหน่อยครับ แล้วก็มีพรรคพวกซื้อมา นี่มีพรรคพวกซื้อมาเขาไม่เอ่ยชื่อ ซื้อมาสี่กล่อง ก็เขาก็ส่ง ที่อยู่มาสี่คน ให้ผมส่งไปส่งไปส่งไป ก็คือเขาให้ของขวัญ กับคนสี่คน โดยเขาไม่ต้องส่งเอง ก็ สั่งซื้อผม แล้วผมก็จะส่งให้ นะครับ ช่วยซื้อกันด้วย น้ำหอม น้ำหอมนี่กลิ่นรสไม่ใช่รสชาติเนี่ยไม่ได้กลิ่นนะ กลิ่น ตาตึงตึงใจ นะผมให้พรรคพวก นางงาม ดาราหนัง อันนี้รุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเด็กๆ วัยรุ่นให้ลอง test แล้ว พวกนี้เขาบอกว่าใช้ได้นะราคา 590 บาทที่สำคัญติดทนนานครับ 8 ถึง 10 ชั่วโมง หมวกนะครับหมวกนี่หมวกเป็นเกรดพรีเมียมนะ ปักคำว่ากริชโพสต์ชาแนลนะครับ มีทุกสีเพราะมันเป็น pre-order ใครเป็นเสื้อแดงก็สั่งซื้อสีแดง ใครเป็นด้อมส้มก็สั่งซื้อสีส้ม ใครเป็น ด้อมน้ำเงินก็สั่งซื้อสีน้ำเงิน ด้อมฟ้าก็สั่งสีฟ้า ด้อมสลิ่มก็สั่งสีเหลืองนะสั่งมาได้ใบละ290 บาทครับ ผมมีเพื่อนทุกกลุ่มนะ แม้เราควรจะความคิดแตกต่างกันทางด้านอุดมการณ์ทางการเมือง แต่เราก็เป็นเพื่อนเป็นพวกกันได้ เพราะว่าไม่มีใครดีกว่ากันหรอกครับ เลวพอกันแล้วครับ แล้วก็ดีพอกันด้วยนะครับ ผม โอเคครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็กิ้งก้างกันมาได้ ที่ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกันนะครับผม วันนี้ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอให้มีความสุข และขอให้พระคุ้มครอง พี่น้อง ประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับ อ้าว ลืม ครับ ยังไม่จบ นะ อบรม 4 หลักสูตรเดือนมกราคมนี้ มีหลักสูตรการยิงปืนขั้นพื้นฐานหลักสูตร พูดแบบมีพลัง หลักสูตร นักข่าวมืออาชีพแล้วก็หลักสูตรการแต่งหน้าขั้นพื้นฐานครับเดือนมกราคมนี้ 4 หลักสูตร ก็กินกลางหลังไมค์กันมาได้คราวนี้จบจริงละ ขอให้มีความสุข ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี